สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านในตอนนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องห้องสมุดประชาชนจังหวัดเพชรบุรี วันนี้เราจะมาแนะนำวัดน่ารู้ในจังหวัดเพชรบุรีในตอนที่ 3 กันนะครับ ในชื่อตอนวัดมหาธาตุวรวิหาร โดยวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่3/1ถนนโพกาล้อตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี โดยวัดมหาธาตุวรวิหารนั้นไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าถูกสร้างขึ้นมาในสมัยใด จึงมีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาในสมัยของทวารวดีจนถึงสุโขทัย มีอายุราวๆ800 ถึง 1,000 ปีโดยประมาณ เนื่องจากมีการขุดค้นพบซากอิฐในสมัยทวารวดีอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้สามารถสันนิษฐานได้ว่าวัดแห่งนี้ในสมัยก่อนนั้น น่าจะเคยเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก แต่มันก็ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาจนถึงในสมัยของรัชกาลที่ 6 ที่มีรับสั่งให้บูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยโบราณสถานสำคัญของวัดมหาธาตุวรวิหารนั้นจะมีพระวิหารหลวงที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยของกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในช่วงสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ภายในพระวิหารหลวงนั้นจะมีพระพุทธรูปที่สำคัญคือ พระพุทธรูปประธานทรงราชาภรณ์นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย แล้วก็ยังมีพระวิหารน้อยเป็นสถาปัตยกรรมสมัยของกรุงศรีอยุธยา มีลักษณะฐานอ่อนทรงโค้งสำเภาตั้งอยู่ระหว่างพระวิหารหลวงกับพระอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานหลวงพระพุทธรูปหลวงพ่ออู่ทองปางมารวิชัย ที่มีฐานรูปลายปูนปั้นประดับไปด้วยกระจกสวยสดงดงาม โดยท่านผู้ชมสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเพชรบุรี โดยวันนี้ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ